Minnesota Lynx ซึ่งเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับและได้พักมาอย่างเต็มที่มีโอกาสที่จะเผด็จศึก คืนวันนี้ตีหนึ่งนะครับ WNBA แข่งหนึ่งเกม ก็เป็น New York Liberty ไปเยือน Minnesota Lynx นะครับที่ผ่านมาเนี่ย Liberty ชนะ ยี่สิบเอ็ด แพ้ สิบสอง Lynx ชนะ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็แพ้ไป ห้า สู้แต้มต่อ Liberty ได้ สิบสาม เสียไป ยี่สิบ Lynx นั้นได้ สิบเก้า แล้วก็เสียไป สิบสี่ โดย Liberty นั้นเจ๊งมา หก ใน เจ็ด นัดแล้วนะครับ ล่าสุดไปเยือนลาสเวกัสก็โดนสอยไป เจ็ดสิบเจ็ดต่อ แปดสิบสาม เจ๊งที่บวก สองจุดห้า ส่วน Lynx นั้นชนะมา ห้า เกมรวด แต่กินแต้มได้เพียงแค่ สาม นัด โดยล่าสุดเนี่ยตั้งแต่เมื่อ หก วันที่แล้วนะครับ ไปเยือนนิวยอร์กแล้วก็ซัดนิวยอร์กไป แปดสิบสามต่อ เจ็ดสิบเอ็ด วันนั้นเนี่ยถูกมองเป็นรองที่ สามจุดห้า ด้วยซ้ำไป ก็เลยทำให้การเจอกันในฤดูกาลนี้นะครับ ทางฝั่งของ Lynx นั้นปราบนิวยอร์กได้ทั้ง สอง นัดเลย เพียงแต่เกมแรกของฤดูกาลเนี่ยมันขาดไปครึ่งแต้ม คือวันนั้นเป็นต่ออยู่ เจ็ดจุดห้า แล้วชนะแค่ หนึ่งร้อยต่อ เก้าสิบสาม Lynx นี่กินแต้มใส่ Liberty มา สี่ ใน ห้า ครั้งแล้วนะครับ สองตัวเก่ง สองทีมยังลงไม่ได้ เบรนาสจวตของนิวยอร์ก นาฟิซาคอลเยอร์ของทางฝั่ง มินนิโซตา แต่ที่ผ่านมาเนี่ย สามเกมเวลาไม่มีเธอลงแข่ง ปรากฏว่า Lynx เองยังทรงประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ยังเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง ที่เด็ดมันมาจากเกมป้องกันนะครับ เพราะว่าทำให้คู่แข่งยิงลงแค่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามแต้มเหลือแค่ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้มันเอาไว้ชนกับ สาม แต้มที่ว่าแม่นๆของนิวยอร์ก อันดับ สอง ลีก สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแม่นสุดของลีกก็คือ Lynx เนี่ยแหละครับ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วนอกจากนี้นะครับไอ้หนที่แล้วที่เจอกันเนี่ย Lynx เองเนี่ยสามารถที่จะกำจัดแผนการ movement ที่ดีของ Liberty ได้ทำให้ได้มี assist เพียงแค่ สิบแปด หน การแย่ง rebound ความแข็งแกร่งเนี่ยพอคู่แข่งไม่มีสจวตทางฝั่งมินนิโซตาเองก็ไม่กลัวเลย แล้วการทำสกอร์อย่างเคล่าแม็กไบรด์คอนนี่วิลเลียมช่วยเกมบุกกันได้ดีนะครับ ผลต่างสกอร์ของทาง Lynx เองเนี่ยก็ถือว่าสม่ำเสมอ แล้วก็อยู่อันดับ top ที่สุดของลีก ขณะที่นิวยอร์กเองเวลาเล่นนอกบ้านนะครับ เกมป้องกันสลับตัวช่วยก็ไม่ค่อยดี สกอร์เองมันก็มาบ้างไม่มาบ้าง ซาบิน่าโยเนสคูซึ่งเป็นตัวแม่นนี่ก็ลักกระปิดลักกระเปิด เล่น สิบสาม เกมเยือนนะครับ ปรากฏว่านิวยอร์กนั้นเจ๊งไปถึง สิบเอ็ด อ่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า Minnesota Lynx ซึ่งเป็นทีมเจ้าบ้านนะครับ และได้พักมาอย่างเต็มที่ มีโอกาสที่จะเผด็จศึก แล้วก็ชนะเข้าป้ายใส่ Liberty ได้นะครับ ชอบ Minnesota Lynx ครับ